เร่งแอร์ให้เย็นสุดๆแล้วก็ยังไม่เย็น ร้อนจนเหงื่อแตกซกไปหมด นี่ก็ต้องล้างแอร์อีกแล้วเหรอเนี่ย ปีนี้ล้างไปรอบที่สิบแล้วมั้ง เปลืองตังค์ชะมัด อากาศก็ร้อน มีแอร์ก็ไม่ได้ช่วยเลย เรื่องของแอร์ไม่เย็น ถือเป็นปัญหาใหญ่ของคนใช้แอร์เลยก็ว่าได้ค่ะ ใช้ไปไม่ทันไรก็ไม่เย็นซะละ นอกจากจะไม่สบายตัว ยังไม่สบายกระเป๋าสตางค์ที่ต้องคอยเรียกช่างมาล้างแอร์บ่อยๆ ล้างแล้วก็ยังไม่เย็นอีก บางรายก็เกิดสนิมเกาะ คราวนี้อายุการใช้งานก็สั้นกว่าเดิมไปอีกค่ะ ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ มาเปลี่ยนแอร์ที่บ้านของคุณให้เป็นแอร์ที่เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์ อย่าง แอร์ พี เอส ไอ กันดีกว่า โดยเทคโนโลยี Blue Coating Tech ผิวเคลือบที่ช่วยลดการสึกกร่อนของตัวทำความเย็น มีระบบ Self Cleaning เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาด และป้องกันการสูญเสียพลังงาน ช่วยให้การระบายอากาศดีขึ้น แอร์จึงเย็นฉ่ำ Blue Coating Tech ยังช่วยปกป้องคอยร้อนจากฝนและฝุ่น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้การระบายความร้อนนั้นไม่ดี ทั้งยังป้องกันการเกิดสนิม จึงยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานกว่า และไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพอากาศแบบไหน ก็รับรองได้เลยว่า เย็นล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ สนับสนุนโดย แอร์ พี เอส ไอ เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์